สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่เต็นท์ก้านเจริญยนต์สาขาหัวเรือนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ คันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้ารถสวยมาก เป็นรุ่น MITSUBISHI TRITON นะคะ ปี 2564 นะคะ คันนี้ที่มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คันนี้รถมือเดียวนะคะ ลูกค้า ช่วงล่างดีเยี่ยมเลยนะคะเกาะถนนได้ดีมากน็อตไม่ขยับสักตัวเลยนะคะ พื้นกระบะไลเนอร์ลอนสวยนะคะ คันนี้ใช้งานน้อย ไม่บรรทุกหนักด้วยนะคะ ลูกค้า อบโอโซนฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยทำสปาเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้หลากหลายเลย เดี๋ยวเราจะพามาดูภายในรถกันนะคะ นี่มาดูภายในตัวรถกันนะคะ ลูกค้า ไมล์น้อยนะคะ ใช้งานน้อยมาก เดี๋ยวเข้ามาดูไมล์ข้างในกันนะคะ ดูไมล์กันชัดๆเลยลูกค้า ราคาเพียงแค่ 415,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์เลยค่ะ ภายในก็มีที่เก็บของเยอะเลยนะคะ ลูกค้ากว้างขวางมากเลย เบาะก็ปรับได้ ตามสะดวกของลูกค้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้เดี๋ยวมาดูรอบรถกันค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คุ้มค่ากับการใช้งานแน่นอนค่ะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากสวยโดดเด่นที่สุด เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ภูมิใจนำเสนอนะเลยนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาท ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถออกรถที่เต็นท์ก้านเจริญยนต์ได้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 84 งวดค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าคนไหนอยากทราบรายละเอียดสำหรับคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของเรานะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ